ช่วงนี้เจ๊ปานชอบเนยถั่วมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเนยถั่วที่ไม่ผสมน้ำตาล และอันนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยมเลย ถั่วเป็นเนยถั่วพิสตาชิโอ 100% ค่ะเพื่อนๆ ไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ไม่ผสมเนื้อถั่วอื่นๆด้วยนะคะ เป็นพิสตาชิโอ 100% รับประกันความเข้มข้นเลยค่ะ โอ้โหเจ๊ปานได้กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นถั่วพิสตาชิโอเขาแบบชัดมากเลยค่ะ ของแท้ 100% เลย เนื้อเนียนนุ่มน่ากินมาก อันนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานต้องขอชิมดูก่อน ฟินมาก ทานกับชากาแฟอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใครอยากทานบ้างนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานใส่รายละเอียด ยี่ห้อถั่วตัวนี้ให้นะคะ ใต้โพสต์ อร่อยจริงๆค่ะ